รับมือยังไงเวลาเก่งและโดดเด่น แต่ละคนมันมีความไม่เหมือนกัน อย่างแรกเนี่ยเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าตัวเองอะต้องการอะไร เห็นตัวเองยังไงในการแก้ปัญหาในแต่ละจุด เห็นตัวเองยังไงในการทำงาน มันคือ character ที่แต่ละคนมันมีความไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันต้อง reflect ความเป็นเราว่ามันคือการ respect individual คือ respect ourselves respect ตัวเอง ถ้าเรามั่นใจว่าเราต้องการอะไรเราเป็นแบบไหน แล้วมันไม่ได้เดือดร้อนใคร ก็พยายามทำตรงนั้นให้ดีที่สุด เพราะว่าวันนี้เราไม่รู้หรอกเวลาแบบคนส่วนใหญ่เขาเดินกันแบบนี้เขามี pattern แบบนี้แล้วเธอคิดอีกแบบนึงแล้วเธอทำอีกแบบนึง บางคนก็อาจจะมองว่าเธอดูอยากเด่นหรือเปล่าหรืออะไร แต่ว่าบางครั้งมันคือตัวเรา วันหนึ่งอ่ะเขาก็อาจจะเข้าใจว่าเป็นตัวเรา หรือถ้าวันนั้นเขาไม่เข้าใจมันไม่ใช่ปัญหาเรา ปัญหาของเราคือเราต้องเข้าใจตัวเรา แล้วก็เดินในสิ่งที่เราคิดว่ามันสร้างประโยชน์ มันสร้างคุณค่ามันไม่เดือดร้อนคนอื่น แล้วถ้าเราประสบความสำเร็จในวันที่เราเลือกเดินออกจากเส้นทางที่เราเลือกเดินได้เนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเราดีใจเราภูมิใจที่วันนั้นเรากล้าที่จะเชื่อตัวเอง แล้วก็เดินในแนวทางที่เราคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับเรา แล้วก็สำหรับองค์กรสำหรับลูกค้าสำหรับบริษัท